เป็นเจ้าอาวาสตามลำดับมาแต่มิได้มีการบันทึกไว้จึงไม่สามารถจะเรียงรายนามเจ้าอาวาสได้ครบเพียงแต่จำกันได้ว่ามีพระอธิการผว พระอธิการสุขและอธิการคำ จนกระทั่งปีพ.ศ. 2455 จึงปรากฏนามพระอธิการโต๊ะเป็นเจ้าอาวาสตามเอกสารประวัติพระสมณศักดิ์และท่านได้ครองวัดยั่งยืนมาช้านานถึง 69 ปีจนกระทั่งมรณภาพเมื่อวันที่ 5 มีนาคม พ.ศ. 2524 ขณะนี้พระครูวิโรจน์กิตติคุณรักษาการเจ้าอาวาสสืบมา ความเจริญของวัดประดู่ฉิมพลียุคพระราชสังวราภิมล พระราชสังวราภิมลท่านมีความตั้งใจ และอุตสาหะพยายามมากในการสร้างเสริมความเจริญทุกๆด้านของวัดประดู่ฉิมพลีกรณียกิจของท่านบำเพ็ญต่อเนื่องมาช้านานเพื่อการนี้มากมายเกินกว่าที่จะจดจำนำมาแสดงให้ครบถ้วนได้จึงขอสรุปลงเป็น3หัวข้อดังนี้ 1. ด้านการศึกษา ท่านเอาใจใส่ทำบำรุงมากทั้งการศึกษาของพระภิกษุสามเณรและของเยาวชน พ.ศ. 2455 ได้จัดตั้งโรงเรียนประถมศึกษาขึ้นชื่อว่าโรงเรียนวิริยบำรุง ซึ่งต่อมาได้โอนเข้าเป็นของเทศบาลและได้เปลี่ยนชื่อว่าโรงเรียนวัดประดู่ฉิมพลี พ.ศ. 2475 ได้จัดตั้งโรงเรียนปริยัติธรรมแผนกธรรมและบาลีขึ้นแต่นั้นก็ได้จัดส่งพระภิกษุสามเณรเข้าสอบสนามหลวงเป็นประจำทำให้มีพระภิกษุสามเณรเข้ามาบวชเรียนใน พ.ศ. 2520 สร้างกำแพงแบ่งเขตบริเวณสังฆาวาสกับพุทธวาสเป็นกำแพงก่ออิฐถือปูนรอบบริเวณสังฆาวาสสิ้นค่าก่อประมาณ 30,000 บาท พ.ศ. 2521 ซ่อมแซมโรงเรียนสายหยุดเกียรติยาคารสิ้นค่าใช้จ่ายประมาณทั้งสิ้น 380,000 บาท พ.ศ. 2522 ซ่อมแซมกุฏิอาคารไม้สิ้นค่าใช้จ่ายทั้งสิ้นประมาณ 165,000 บาท ครั้งหลังที่สุดที่ท่านดำริว่าอุโบสถเจดีย์วิหารเสนาสนะที่เป็นของเก่าที่ได้ชำรุดทรุดโทรมลงมากถึงคราวจะต้องซ่อมสร้างให้มั่นคงบริบูรณ์ขึ้นดังเดิมท่านจึงเริ่มวางโครงการเมื่อปีพ.ศ.
2522 โดยจัดสร้างพระพุทธรูปบูชาขึ้นจำนวนหนึ่ง นับเป็นการสร้างพระพุทธรูปบูชาครั้งแรกของท่านโดยจำลองจากพระประธานในอุโบสถสำหรับให้ศิษยานุศิษย์ตลอดจนสาธุชนทั่วไปได้นำไปสักการบูชาแล้วนำปัจจัยที่ได้รับบริจาคมาใช้ดำเนินงานปฏิสังขรณ์งานสำเร็จลุล่วงไปได้ส่วนใหญ่คือสามารถซ่อมพระเจดีย์วิหารทุกแห่งได้สำเร็จในปีพ.ศ. 2524 ยังเหลือแต่อุโบสถที่ยังมิได้ลงมือซ่อมแซมก็พอดีท่านมรณภาพลงเสียก่อนเป็นอันว่าผู้ที่อยู่ภายหลังจะต้องรับภาระนี้สืบไปอัธยาศัยและกิจวัตร พระราชสังวราภิมลท่านมีอัธยาศัยงดงามสุภาพอ่อนโยนมากด้วยเมตตากรุณายินดีสงเคราะห์อนุเคราะห์แก่ผู้อื่นสัตว์อื่นโดยเสมอหน้าไม่เลือกที่รักมักที่ชังเป็นผู้ซื่อตรง ถ่อมตนยึดมั่นในระเบียบประเพณีและความกตัญญูกตเวทีทั้งมีความภักดีในองค์พระมหา ผู้ที่มีกษัตริย์และพระราชวงศ์อย่างแน่นแฟ้น โอกาสเข้าใกล้ชิดคุ้นเคยกับท่าน จะยืนยันในความที่กล่าวนี้ได้ทุกคนอีกประการหนึ่ง ท่านเป็นคนหมั่นขยันและแน่วแน่ตั้งใจทำสิ่งใดแล้วเป็นต้องทำจนสำเร็จกิจที่ท่านปฏิบัติเป็นนิจในแต่ละวันจนตลอดชีพของท่านคือ 4 นาฬิกาตื่นขึ้นเจริญสมณธรรม 8 นาฬิกานำภิกษุสามเณรทำวัดสวดมนต์ 16 นาฬิกาออกรับแขกที่มาถวายสักการะบ้างที่มาขอบารมีธรรมบ้างที่มาสนทนาธรรมบ้าง 18 นาฬิกานั่งบำเพ็ญสมณธรรมไปจนถึง 20 นาฬิกาแล้วนำภิกษุสามเณรทำวัดค่ำ ในระยะหลังท่านนั่งบำเพ็ญสมณธรรมนาน เข้าจนถึงเวลา 21.00 หรือ 22 นาฬิกาโดยไม่ย่อท้อต่อทุกขเวทนาที่เกิดขึ้นเนื่องแต่ความเสื่อมของสังขารในวันธรรมสวนะท่านจะแสดงธรรมแก่ภิกษุสามเณรอุบาสกอุบาสิกาเป็นประจำและทุกวันพฤหัสบดีจะมีภิกษุสามเณรจากวัดต่างรวมทั้งผู้สนใจในการปฏิบัติธรรมมาขอฝึกปฏิบัติกรรมฐานเป็นจำนวนมาก นับว่าท่านได้เป็นที่พึ่งที่ยึดเหนี่ยวอย่างยิ่งของคนทั่วไป และบุคคลใดที่ได้บารมีธรรมของท่านแล้ว มัก ประกอบธุรกิจการงานได้รับผลสำเร็จสมควรปรารถนา การปฏิบัติทรรม.
พระราชสังวราภิมลท่านสนใจศึกษาด้านวิปัสสนาธุระมาตั้งแต่ยังเป็นสามเณรเท่าที่ทราบท่านศึกษากับพระอาจารย์พรหมไหมวัดประดู่ฉิมพลีก่อนพระอาจารย์พรหมมรณภาพแล้วจึงได้ไปศึกษากับหลวงพ่อรุ่ง วัดท่ากระบือจังหวัดสมุทรสาครแล้วออกธุดงค์ไปทางภาคเหนือหลายครั้ง ต่อมาจึงได้มารู้จักคุ้นเคยกับหลวงพ่อสดคือพระมงคลเทพมุนีคิววัดปากน้ำซึ่งมีอายุแก่กว่าท่าน4 ปีหลวงพ่อสดได้ชักชวนท่านให้ไปเรียนกับพระอาจารย์โหน่งที่วัดจังหวัดสุพรรณบุรีอีกระยะหนึ่ง หลังจากนั้นท่านก็กลับมาปฏิบัติภาวนาโดยตัวของท่านเองที่วัดต่อมา แม้ว่าท่านจะมีภารกิจในด้านบริหารหมู่คณะ และการสงเคราะห์อนุเคราะห์ผู้อื่นส่วนมากก็ตาม ท่านก็หาได้ละเลยเพิกเฉยส่วนวิปัสสนาธุระไม่ คงขมักขะเม้นฝึกฝนอบรมตามโอกาสอันสมควรตลอดมาจึงปรากฏว่าท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญในธุรกิจพระศาสนาส่วนนี้อยู่รูปหนึ่ง และโดยอัธยาศัยที่เคยอบรมด้านวิปัสสนาธุระมามากจึงได้รับอาธานาให้เข้าร่วมพิธีประสิทธิ์มงคลต่างๆแทบทุกงานทั้งในกรุงและหัวเมืองตลอดจนถึงต่างประเทศ ถ้ำสิงโตทอง พระราชสังวราภิมลท่านมีสถานที่บำเพ็ญธรรมของท่านอีกสองแห่งคือที่สำนักสงฆ์ถ้ำสิงโตทองแห่งหนึ่งและที่วัดพระธาตุสบฝาง อำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งท่านไปตั้งกุฏิไว้อีกแห่งหนึ่งที่วัดพระธาตุสบฝางท่านไม่ค่อยได้ไปจึงจะไม่กล่าวถึงจะกล่าวถึงถ้ำสิงโตทองแต่เพียงแห่งเดียว เมื่อปีพ.ศ. 2519 ท่านได้เดินทางไปจังหวัดกาญจนบุรีได้ไปพบกับพระมานิตเข้าพระมานิตพูดกับท่านถึงถ้ำสิงโตทองที่อำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีและชวนท่านให้ไปชม หลังจากนั้นท่านก็มีโอกาสได้ไปและไปเห็นว่าสถานที่นั้นเป็นที่สงบสมควรแก่นักปฏิบัติธรรม ทั้งอยู่ไม่ห่างไกลกรุงเทพมหานครมากนักท่านจึงไปอยู่ปฏิบัติธรรมที่ถ้ำสิงโตทองเป็นครั้งแรกเมื่อพ.ศ. 2510 แล้วเริ่มปรับปรุงให้มีความสะดวกเหมาะสมที่จะตั้งเป็นสำนักปฏิบัติธรรม คือได้สร้างกุฏิสำหรับท่านพักหลังหนึ่ง กุฏิเล็กอีกหลายหลังตามไหล่เขาข้างถ้ำสิงโตทองพร้อมทั้งโรงครัวและที่พัก สำหรับลูกศิษย์ที่ประสงค์จะติดตามไปค้างแรมหาความสงบสุข อยู่กับท่านท่านได้สร้างพระพุทธบาทจำลองพระพุทธรูปแบบและปางต่างๆเช่นแบบพระพุทธชินราชพระปางลีลาปางมารวิชัยกับรูปเจ้าแม่กวนอิมเชิญไปไว้ที่ถ้ำในบริเวณใกล้ๆกันนั้นขึ้นอีกหลายแห่งได้เชิญพระพุทธรูปที่ผู้มีศรัทธาสร้างถวายไป ประดิษฐานไว้ให้สักการะกันครั้งหลังที่สุดท่าน ได้สร้างรูปพระมหากัจจายนะนำไปประดิษฐานไว้ที่หน้าถ้ำกลางต่อมาถึงปีพ.ศ. 2519 พระมานิตซึ่งรับหน้าที่ดูแลถ้ำสิงโตทองมรณภาพลง ท่านได้ส่งพระรูปอื่นไปดูแลแทน ได้มีผู้ศรัทธาถวายที่ดินเพิ่มให้อีกท่านจึงวางโครงการก่อสร้างให้เพิ่มเติมอีกจะสร้างโบสถ์ศาลาการประเรียนกุฏิโรงเรียนเด็กสำหรับลูกชาวไร่สระน้ำพร้อมกับซื้อที่บริเวณหน้าถ้ำเติมอีก90 ไร่เศษรวมกับเนื้อที่เดิมเป็น140 ไร่ทำถนนเชื่อมกับถนนส่วนใหญ่ให้เป็นทางเข้าออกที่สะดวกองค์ท่านควบคุมดูแลการดำเนินงานนี้อย่างใกล้ชิด หลวงปู่โตพบเจ้าแม่กวนอิม ครั้งหนึ่งขณะที่หลวงปู่นั่งเจริญกรรมฐานอยู่ในโบสถ์พลันก็เห็นเซียน8 องค์เข้ามาพูดกับท่านว่า พระแม่กวนอิมมารับท่านเป็นสาวกและให้ท่านปฏิบัติแบบมหายานคือไม่ฉันเนื้อวัวเนื้อควายและให้ฉันเจทุกเทศกาลกินเจ หลวงปู่ก็ไม่ยอมเถียงไปว่า พระแม่เป็นคนจีนหลวงปู่เป็นคนไทยและนับถือพระพุทธเจ้าอยู่แล้วไม่ตกลงด้วย นับแต่นั้นมาเซียน8 องค์ก็มาเฝ้าอ้อนวอนให้หลวงปู่เปลี่ยนใจจนกระทั่งวันหนึ่งเซียนทั้ง8 องค์ก็มาหาอีกและบอกว่าวันนี้พระแม่กวนอิมเสด็จมาด้วยพระองค์เองพักรออยู่ข้างนอก หลวงปู่โตไม่สนใจได้แต่หลับตาเสียเซียนองค์หนึ่งจึงไปเชิญเสด็จพระแม่กวนอิมเข้ามาในโบสถ์และบอกให้หลวงปู่โตลืมตาขึ้นหลวงปู่โตลืมตาเห็นพระรัศมีสว่างไสวและพระลักษณ์สวยงามมากพระแม่เจ้าให้หลวงปู่โตเข้าเป็นสาวกทางพุทธศาสนามหายานและประทานเสื้อกางเกงชุดพระจีนให้ใส่แทนหลวงปู่เผลอรับเสื้อกางเกงมาสวมใส่พอกางเกงสวมมาถึงเข่าก็รู้สึกตัวได้สติรีบดึงกางเกงออกทิ้งไป พระแม่กลับบอกว่าท่านเป็นสาวกของพระแม่แล้วต่อไปนี้ท่านจะต้องฉันเจทุกปีตามเทศกาลเจของชาวจีนแล้วพระแม่กวนอิมและเซียนทั้ง8 องค์ก็หายวับไปกับตา พอถึงเทศกาลเจครั้งแรกหลวงปู่ไม่ยอม พอถึงเทศกาลเจครั้งแรกหลวงปู่ไม่ยอมฉันเจหลวงปู่ก็อาพาธหนักพอหมดเทศกาลเจก็หายในปีต่อต่อมาก็เป็นเช่นนี้อีกหลวงปู่ทดสอบอยู่หลายปีจนต้องหันมาฉันเจในเทศกาลเจอาการอาพาธต่างๆก็หายสิ้นท่านจึงฉันเจตามเทศกาลแต่นั้นมา ทุกปีของเทศกาลเจหลวงปู่จะแต่งชุดพระจีนในเวลากลางคืน และเมื่อหลวงปู่นั่งสมาธิพระแม่เจ้าก็ได้พาหลวงปู่ไปเที่ยวดินแดนสุขาวดี พุทธเกษตรพร้อมทั้งสอนวิชาให้จึงเป็นสาเหตุว่าชาวจีนทำไมจึงขึ้นกับหลวงปู่โต๊ะมากเป็นพิเศษและหนึ่งในชาวจีนที่นับถือหลวงปู่โต๊ะมาก คือคุณพ่อของข้าพเจ้าเองคุณพ่อและคณะศรัทธาธรรมได้ร่วมกันสร้างรูปหล่อพระแม่เจ้า ร่วมกับหลวงปู่โต๊ะที่หน้าถ้ำสิงโตทองจังหวัดราชบุรีเป็นพระรูปกะไหล่ทองให้ศิษย์ที่นับถือ พระแม่กวนอิมสักการะบูชา ครั้นหลังเมื่อหลวงปู่กลับจากการเยือนพุทธคยาที่ประเทศอินเดียหลวงปู่ก็เริ่มฉันภัตตาหารมังสวิรัติคือการเว้นเนื้อสัตว์และมันสัตว์ทั้งปวงโดยเด็ดขาดอย่างจริงจัง ตราบถึงการมรณภาพ เบื้องปลายชีวิต พระราชสังวราภิมลอยู่ในสมณเพศมาตั้งแต่อายุได้ 17 ปี ท่านได้เล่าเรียนพระธรรมวินัยมีความรู้จนแตกฉานลึกซึ้ง และถือวิปัสสนาธุระเป็นหลักปฏิบัติในชีวิตอันยาวนานถึง 94 ปีของท่านเป็นรัตตัญญูผู้รู้กาลนานเป็นครูของสาธุชนทุกหมู่เหล่าเป็นที่เคารพบูชาศรัทธาเลื่อมใสของบุคคลทุกเพศทุกวัยทุกชาติชั้นนับแต่สามัญบุคคลจนถึงองค์พระประมุขของชาติ แม้อายุพรรษาจะมากเพียงใดท่านก็มิได้ขัดศรัทธาของผู้ที่อาราธนาไปการบุญกุศลต่างๆ มีการนั่งเจริญสมาธิภาวนาอำนวยสิริมงคล เป็นต้น จึงในระยะหลังๆนี้ทำให้สังขารร่างกายท่านต้องลำบากตรากตรำมากเกินไปและเกิดอาพาธขึ้นบ่อยๆ แม้จะได้รับการเยียวยารักษาและดูแลพยาบาลอย่างดีเพียงใดกายสังขารของท่านก็ทนอยู่ไม่ไหว ท่านอาพาธครั้งสุดท้ายในเดือนกุมภาพันธ์ พ.ศ. 2524 หลังจากกลับจากถ้ำสิงโตทองมีอาการอ่อนเพลียบ้างเป็นลำดับ ก่อนมรณภาพ 7 วันท่านลุกจากเตียงไม่ได้เลย แต่ยังพอฉันได้บ้างนายแพทย์ต้องให้น้ำเกลือทุกวัน อาหารนั้นถวายข้าวต้มกับรังนกอีก ราว 7 นาฬิกาถึงวันที่ 5 มีนาคม เวลาเช้าศิษย์ผู้พยาบาลก็ถวายข้าวต้มกับรังนกอีก คราวนี้สังเกตเห็นว่าแขนข้างขวาท่านบวม จึงกราบเรียนกับท่านว่า แขนหลวงปู่บวมมาก ท่านก็พยักหน้ารับคำแล้วฉันและหลับตาพักต่อไป โดยให้ออกซิเจนช่วยการหายใจตลอดเวลา 9.00 นาฬิกาท่านอ่อนแรงลงอีกและพอถึงเวลา 9:55 น.ท่านก็สิ้นลมด้วยอาการสงบดุจนอนหลับไปณกุฏิสายหยุดนับอายุได้ 93 ปี 10 เดือนกับ 22 วัน ขณะนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินแปรพระราชฐานไปประทับณภูพิงคราชนิเวศน์ทราบฝ่าละอองธุลีพระบาทแล้ว ทรงพระกรุณาโปรดให้เชิญศพไปตั้งที่ศาลาร้อยปีวัดเบญจมบพิตรพระราชทานเกียรติยศศพเป็นพิเศษเสมอพระราชาคณะชั้นธรรมพระราชทานโกศโถบรรจุศพพร้อมทั้งฉัตรเบญจาเครื่องประกอบเกียรติยศครบทุกประการ พระราชทานพระบรมราชานุเคราะห์แก่การสภ.ราชทานพระบรมราชานุเคราะห์แก่การศพโดยตลอดเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเป็นประธานในการทรงบำเพ็ญพระราชกุศล7 วัน 50 วัน 100 วันและตามโอกาสอันควรหลายวาระพร้อมด้วย สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาและสมเด็จพระเจ้าลูกเธอและในการบำเพ็ญพระราชกุศลออกเมรุและพระราชทานเพลิงเผาศพณเมรุหน้าพลับพลาอิสริยาภรณ์วัดเทพศิรินนทราวาสก็จักได้เสด็จ พระราชดำเนินไปทรงเป็นประธานอีกคำรบหนึ่ง นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณแก่พระราชสังวราภิมนตลอดจนศิษย์ทุกคนหาที่สุดมิได้ พุทธคุณที่เล่าสืบทอดกันมา พุทธคุณในวัตถุมงคลของท่านเด่นทางเมตตามหานิยมเป็นหลัก